อ่าสวัสดีครับ ช่วงนี้นะ ใครที่เลี้ยงปลาทองนะก็ ต้อง ใส่ใจน้องหน่อยนะ ต้องพยายามดูน้องนะว่าตัวไหนป่วยหรือเปล่านะครับ หรือว่าเจ็บ มีตกลงตกเลือดไหมนะ เพราะว่าที่บ้านแถวบ้านผมเนี่ยกรุงเทพนะ ก็คือฝนตกบ้าง ไม่ตกบ้าง ร้อนบ้าง เย็นบ้างนะครับ ปลาน้องปลาเนี่ยจะป่วยง่ายนะครับ เขาปรับตัวไม่ทันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ คือปลาทองเนี่ย เราเลี้ยงเราจะเหมือนทั่วไป ไม่ได้นะครับ น้องอาจจะค่อนข้างจะต้องดูแลใจใส่นิดนึงนะครับ แต่น้องไม่ใช่เลี้ยงเลี้ยงยากนะ คือเลี้ยงง่าย แต่ว่าเราต้องเข้าใจดูแลเอาใจใส่นะครับ แล้ววันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือตอนนี้คือมีน้องสองตัวนะครับ น้องของตัวเนี่ย เขาป่วย นะครับผมเนี่ยผมลองลองเอาอาหารให้ให้ให้กินเนี่ยไม่กินนะเดี๋ยวผมจะตักออก นะครับผมเดี๋ยวตักออก เวลาเรากักโรคปลาเนี่ย เราไม่ต้องให้อาหารนะครับ ให้น้องเขาเอาพลังที่เขาไปย่อยอาหารเนี่ย เอามารักษาตัวเอง นะครับ นี่ก็ มีสมาชิกด้วยเห็นไหมเอ่ยตัวน้อยๆนะครับ อ่ากลับมาเรื่องรักษา กันต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ทั้งเกลือแล้วก็ยาเหลืองนะ ถังเนี่ยมันยี่สิบลิตรพอดีนะครับ ผมก็ตวงใน ยี่สิบลิตรนะครับ ยาที่มันใส่มันก็เหมาะกับยี่สิบลิตรพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวสามวันเนี่ย พอทำครั้งแรกแล้วนะครับสามวันเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าน้องเขาอาการดีขึ้นนะครับ ก็ สัก อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะไอ้นี่แหละนะครับ น่าจะกลับมาเป็นสมบูรณ์นะ อย่างตัวเนี้ยน้องเขาไม่เป็นอะไรมากนะ คือเขาหงอยเฉยๆ นะครับหงอยแล้วก็มีอาการตกเลือดนิดนึง แต่ตัวเนี้ยเป็นเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเยอะตัวใหญ่นะเป็นเยอะ แล้วน้องสองสองตัวเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คือ ตู้นี้จะเป็นตัวไซส์เล็กนะครับผม จะเป็นตัวไซส์เล็ก ซึ่งน้องลูกโป่งเนี่ยเขาอยู่นะครับ ก็จะเป็นปลาไซส์เล็กๆหมดเลย นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาผมให้อาหารนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ไปสองอย่างนะครับ ใส่ไปอันเดียวพอ ตู้เล็กก็คือปลาตัวเล็กไปเลยนะครับ ตู้ใหญ่ก็คือปลาตัวใหญ่ไปเลย นะครับ แล้วก็ ผมแยกมาเนี่ย นะครับ ทั้งสองตู้เนี่ย คือพอมีปลาป่วยนะครับ ผมจะ เปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำเลย แล้วก็ผมก็ใส่ยา ใส่อันเนี้ยคือเขาเขายังไม่ได้ป่วยนะ ใส่กันไว้ก่อนนะครับ ใส่กันไว้ก่อน เดี๋ยวสักสามวันนะครับสามวันเช่นกันเนี่ย ทั้งอันนู้น อันนี้ แล้วก็ตู้นี้นะครับสามวันเนี่ยผมใส่ยาเหลืองไปแล้วนะ แต่ตู้เนี้ย คือกองแม่งดีจัดเลย ใส่ยาเหลืองมาดูเดี๋ยวไม่เหลืองแล้วอะตู้นู้นยังเหลืองเลย คือกองมันกองแบบ กองจริงๆครับ <laughs> น้ำใสใช่นะเดี๋ยวพอครบสามวันเนี่ยทั้งสามนะครับทั้งสามอันนี้ก็จะ ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับแต่เปลี่ยนน้ำอีกครั้งนึงเนี่ยทีนี้ตู้นี้จะไม่ใส่แล้วนะ จะใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเพื่อให้น้องเขาคลายเครียดแค่นั้น นะครับแล้วก็ตู้นี้ก็เช่นกันนะครับก็จะไม่ใส่ยาแล้ว นะครับก็แค่ใส่ เอ่อแค่ใส่แค่ เกลือนิดหน่อยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ให้เขา ตอนนี้คือเราใส่เนี่ยนะครับยายาเหลืองเนี่ยมันใส่เนี่ยเราไม่ไม่ใช่ว่าปลาป่วยแล้วใส่นะครับ เราใส่ดักได้นะ ถ้าเห็นตัวหนึ่งป่วยเราใส่ดักไว้ก่อนได้เลยแล้วเราก็เอาน้องเขาย้ายลงมานะครับไอตัวที่ป่วยหนักเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วกันว่าอีกสามวันนะครับอาการจะเป็นยังไงนะครับวิธีการไอ้นี่ผมก็ผมใส่ยาเหลืองที่ผมเคยบอกไปนะ ไอ้ที่เป็นหยดๆอันเนี้ยอันเนี้ย นะครับอุ้ย นี่นะครับแล้วก็เกลือนะครับ ก็ จริงๆแล้วเขาใช้เอ่อหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันนะครับเวลาเขารักษาปลานะครับผมหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตัน เราก็ต้องเอาตันเนี่ยนะครับมาคำนวณว่าน้ำเราเนี่ยกี่ตันนะครับควรใส่เท่าไหร่ นะครับผมอย่างของผมเนี่ยมันไม่ถึง ก็ใส่ตาม ไอ้นี่ไปก็เอามาหักกันนะครับผมเอามาหักกันไป น้ำเนี่ยมันยี่สิบลิตรใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะเริ่มที่ยี่สิบลิตรนะครับ อย่างเงี้ยน้องป่วยหนักต้องใส่เยอะหน่อยนะครับก็จะเป็นหยดหนึ่งต่อหนึ่งลิตรนะครับเท่ากับว่าต้องใส่ยี่สิบหยด นะครับแล้วก็เกลือเนี่ยนะครับอันนี้ยี่สิบลิตรเนี่ยผมใส่ไป ประมาณกำ นะครับ เนี่ยกิโลเนี้ย มันก็ชั่งยากนิดนึงนะแต่ก็โอเคนะครับได้อยู่ ใส่แล้วนะครับก็น้อง ถามว่าวันนี้ดีขึ้นไหมตัวนี้ก็ดีขึ้นนะตัวนี้ดีขึ้น ตัวนี้ก็ นะครับก็ค่อนข้างจะทรงตัวนะครับ ค่อนข้างจะทรงตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อีกสี่วันเอ้ยอีกสามวันนะครับว่า เขาจะดีขึ้นไหมถ้าเขาดีขึ้นเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนน้ำนะครับใส่ยาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดู พออีกรอบนึงเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดวันนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันน้องน่าจะหายดีหายดีเราก็จะเอาน้องขึ้นไปอยู่ที่ตู้เหมือนเดิมนะโอเค เดี๋ยวเราดูกันครับว่าสามวันเป็นไงบ้างไป อ่าอันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ น้องก็ว่ายกันแล้วนะ ว่ายมาขออาหารละตามปกติ นะครับก็ให้นะแต่ผมให้ให้น้อยเนี่ยนะผมให้เม็ดเล็กๆไม่กี่เม็ดนะครับ ให้น้องกิน น้องจะได้มีพลัง โอเคเดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นไง ถ้าอยากให้น้ำไม่เสียนะครับก็ทำอย่างผมก็ได้นะ ทำกองขึ้นมานะครับผมกองก็ ไม่ได้มีอะไรนะมีแค่นี้แหละไม่ได้แบบกองสมบูรณ์แบบพวกกองที่อยู่ในตู้เรานะครับก็แค่มีอะไรมาลอง ให้ดูด ที่ปากไปแค่นั้นเอง นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวันที่สามกันแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำน้องกันนะครับวันที่สาม อ่าวันนี้ก็ครบสามวันแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้ถ่ายน้ำได้เห็นไหมสีน้ำนี่มันจืดลงแล้วนะครับนี่อันนี้เอาคือไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะตัวนี้แค่เป็นแบบเส้นๆหน่อยๆนะแต่ผมอยากให้น้องมีเพื่อนด้วยนะครับจะได้หายเนี่ยนะว่ายแล้วโอ้ยเรามาขออาหารเหรอลูกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้ ช่วงนี้ก็คือสามวันไปแล้วเนี่ยถ้าน้องดีขึ้นน้องมาขออาหารอย่างเงี้ยให้ได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่าให้เยอะ ให้น้องกินนิดๆหน่อยๆพอนะครับเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูอาการอีกสัก คือตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวเนี้ย อีกสักวันสองวันผมเอาขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าน้องค่อยชั่วขึ้นเยอะแล้วนะครับจริงๆเขาล่าเริงเขาไม่ได้มีอะไรอาการอะไรเลยนะเกล็ดแก้วเนี่ยแต่ว่า ผมผมเห็นเขาเป็นเส้นๆก็เลยไอมีเส้นเลือดขึ้นอะไรเงี้ยนะน่าจะตกเลือดเริ่มเป็นผมก็เลยเอามารักษาซะก่อนเลยนะครับส่วนตัวนี้เห็นไหมครับ หายแดงแล้วหางค่อยชั่วเยอะแล้วนะครับหายแดงไปเยอะแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ย ว่ายแล้วนะครับโอ้โหตอนแรกมานี่ไม่ยอมว่ายเลยนะครับคีบเคิบเป็นเลือดหมดนะครับตัวเปื่อยหมดเลย นะครับตอนนี้ว่ายได้แล้วมาขออาหารได้แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเรา มาดูนะครับเดี๋ยว ตอนที่สุดท้ายที่พอรักษาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่า น้องหายป่วยจริงไหมทำตามวิธีผมเนี่ยใช้ได้จริงไหมนะครับวันนี้พอครบสามวันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับคือผมถ่ายน้ำออกไปครึ่งนึงนะครับผมแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ลงไปไอ้ สียาเนี่ยมันก็จะจางลงนะครับแล้วก็ผมก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือลงไปแต่รอบนี้ผมจะไม่ใส่ยาแล้วนะครับผมจะใส่แต่เกลือนะครับใส่ลงไป ก็สองช้อนโต๊ะนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเท่าผมเนี่ยนะอ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีก สามวัน น่าจะสองสามวันเนี่ยน่าจะหายแล้วนะครับถ้าหายแล้วน้องปกติแล้วกินอาหารอะไรปกติเดินมาพอเห็นผมมาปุ๊บวิ่งขึ้นมาขออาหารได้เนี่ยแสดงว่าอ่าโอเคน้องโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวจะไอ้นี่ อ่าเดี๋ยวจะเอาจับกลับขึ้นไปนะครับผมเห็นมีดฉลับฉลับอะ ไม่รู้น้องไอ้นี่หรือเปล่านะ แต่บางทีเนี่ยปลาเขาฉลับเนี่ยนะครับเขาฉลับเอาเอาข้างๆถูบางทีก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นไอ้นี่นะไม่ได้เป็นเห็บนะ ต้องดูดีๆนะครับผมบางทีก็ไม่ได้เป็นนะเห็บมันก็มาได้ทั่วแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะเอาขึ้นเดี๋ยวไง สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมต้องเอายายาฆ่าเห็บนะใส่ลงไปก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ไว้ใจ เพราะข้างในเนี่ยเขาไม่มีเห็บอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายก็ แต่จริงไม่ต้องก็ได้นะจบคลิปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าก็เห็นกันแล้วว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ เนาะจบคลิปไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว เอ่อก็ไม่มีอะไรครับพอวันสุดท้ายก็ดูว่าน้องค่อยชั่วยังนะครับถ้าน้องหายแล้วก็เอากลับไปอยู่ที่เดิมนะครับถ้ายังไม่หายก็ทำต่อนะครับก็ดูดน้ำครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงมาอีก นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากหายเร็วจริงๆจะใส่ยาเพิ่มก็ได้นะ อ่าใส่สักหยดสองหยดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะ ก็จะดีขึ้นผมจะใช้รวมกันนะเอางี้ดีกว่าผมจะใช้ด้วยกันจะไม่ใช้ อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าผมลองแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะเกลืออย่างเดียวเนี่ยนะครับบางที มันไม่ทันการนะครับมันแค่ เหมือนเกลือมันยับยั้งให้มันมันช้าลงอ่ะแค่นั้นแหละให้น้องมีเวลารักษาตัวนะครับแต่ไม่เหมือนพวกยาไอ้นี่นะครับยาเหลืองอะไรพวกนี้พวกนี้เขารักษาเลย นะครับผมไม่เหมือนกันโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็เลี้ยงปลาให้มีความสุขนะเขาหนึ่งชีวิตเราหนึ่งชีวิตครับผมรักษาเขา ให้ดีที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้ตายไม่ใช่ว่า เลี้ยงแล้วทิ้งๆกว้างๆไม่ต้องไปเลี้ยงหรอกครับ เขาเลือกเจ้านายไม่ได้นะครับแต่เราเนี่ยเลือกปลาที่มาเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นเลือกเขามาแล้วดูแลเขาให้ดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ